สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family
เปลี่ยนชุดที่ลานจอดรถเลยค่ะ อ่ะถ่ายเดี๋ยวถ่ายแงนให้ จะได้ไม่เห็น
อันนี้
อ่า อุ้ย โดนใคร
นี่ว่ามีคำถามนะ
อะไรนะ
ดาวอะไรดาวอะไรดังที่สุด
ดาวอะไร ดาวโลก
ผิด
ดาวพลูโต
ผิด
ดาวเนปจูน ดาวอังคาร
ผิด
ดาวพฤหัส
ผิด
ดาวเสาร์
ผิดผิด
อะไรอะ
ดาวเคราะห์
ทำไมอะ
เคราะห์ไง
อัน
ไอ้ร้านนี้มันเป็นขนมนะเนี่ย
ไดโซนะ
อืมโดโซ โดโซที่มันเป็นขนมอะแผ่นสี่เหลี่ยมอะ เออขอคิดก่อน อันนี้อันเนี้ยไม่ใช่แว่นตานะแต่เป็นถนน
ทำไมอ่ะ
สองเลนมีสองเลน
ภูมิใจเนาะ ภูมิใจไหมเวลาเล่นมุกอ่ะ
มันก็แปลกอ่ะมันไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เลยแม่เลย
<laughs>
อันเนี้ยเป็นธนาคารที่ลบนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กรุงศรีอยุธยา
ลบอ่ะนะ
ร้านเนี่ยเป็นร้านเรียนนี่เนี่ย คอมพิวเตอร์
เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า ฉลองครบสี่แสนซับ จะกินให้อ้วนเลย เดี๋ยวรอน้องภูก่อน จะกินให้อ้วนเลย ฉลองครบสี่แสน รอภูก่อน
เห็นปะ
โดนอะไรมา
ก็คือเดินเมื่อกี้ไง
โดนข่วน
ถ่ายรูปให้มา พี่เบสต้องออกตังค่ากบเหลาให้โบ๊ท
<laughs> กบเราอะไร
ไม่ต้องใช้ตังค์แม่ก็ได้
กบเราดินสออะนะ
อือฮึ
จะถ่ายรูปให้จริงอ่ะ ไปไปหน้าร้านกัน โอ้ยน้องภูนั่งถ่ายรูปให้พี่ด้า เอาถือกล้องก่อน
เออ
เติมลิปแป๊บ
โอ้ ไม่ต้องสวยอะไรขนาดนั้นก็ได้ป่ะ แค่ถ่ายรูปเองอะ อยากสวยเหรออยากสวยก็ต้องไปศัลยกรรม
มันกดถ่ายอยู่แล้วนะ
เอาเหรอ ขอโทษครับท่านผู้ชมพอดีว่าบอสเผลอพูด
เรียบร้อย
และดูแผลบอสที่ได้มาวันนี้
โอ้โหแผลเท่าอะไรต่อไม้ลูก
เท่าขี้มดเลย
มาแล้ว ของเบส เอา ภูทำไมทำอย่างเงี้ย
ทำไร วันนี้พบกับช่วงกินโจ
กินโชว์ by เบส
บายโบ๊ทด้วยโบ๊ทก็อยากกินแต่มันไม่อ้วน
ทุกคนว่าถ้าเกิดว่าครบสี่แสน sub แล้วเบสจะทำรายการของตัวเองเบสจะทำรายการอะไรดี รายการแบบกินอย่างเงี้ยเหรอ
คอมเมนต์มาครับ
คนจะดูมั้ย
ขนาดเยอะสุดแล้วก็คัดอันนั้นแหละครับ
ใครคนด้วย
เออว่าคุยกับใคร
แบบทำเป็นรายการเบสรายการหนึ่งรายการบูธรายการหนึ่งแล้วก็ KAMSING Family ก็รวมเบสบูธอะไรเงี้ยเอาไหม
เดี๋ยวบอสทำ
ทุกคนช่วยคิดหน่อยรายการอะไรดีนึกไม่ออก
เดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอสจะทำพ่อน้อยใจใหญ่
อะไรนะ
พ่อน้อยใจใหญ่
คืออะไรอ่ะ
ก็เลียนแบบมาจากรายการพ่อบ้านใจกล้าเพราะโบก็ไม่รู้จะคิดช่องอะไร
พ่ออ๋อพ่อน้อยใจใหญ่
เนี่ยทุกคนอันเนี้ยมันอะเออ แรงนะเนี่ยไม่แตะตัวไม่ได้เลย เวลาไปจับอะไรเนี่ย
ทำไมอะคะทำไมอะ
ปลาสลัด
ซาบะ
สะบัด
ซาระ
สะบัด
ซาบะ
สะบัดมุกปากอะไปละบ๊ายบาย อันนี้สิ อันอันอันนี้สามารถ อะไรอะไรเสียแล้วอ่ะเอามากลับเป็นคืนเดิมได้เอากลับเป็นเดิมได้เอากลับให้มันเหมือนเดิมได้เอออย่างนั้น มันคือ ซ่อม ซ่อม ที่โบ๊ทเล่นอะไรของโบ๊ทเนี่ย โบ๊ทก็จะนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้โบ๊ทจะตื่นตีห้าไปวิ่ง
ที่ฟิตเนสของคอนโด
ที่ฟิตเนสของคอนโด
แล้วทำไมต้องหลบด้วยโทรศัพท์อะฮะ
มาหน้า เร็วเดี๋ยวแพ้ออกไป
ครับครับ วันนี้นะคะตอนแรกเนี่ยเรา นัดกับโบ๊ทว่าตีห้าเราจะไปวิ่งนะคะแต่ว่า ไม่ตื่น ก็เลยไม่ได้ไปวิ่งเลยน้องโบ๊ทก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะเราไปดูกันว่านางถ่ายมาไหม ว่ามันจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวไปดูนางถ่าย
ตอนนี้นะครับเอ้ยสวัสดีครับพบกับ channel
KAMSING Family วันนี้เราจะวันนี้เรามาอยู่ไหนครับ
ตอน เรามาอยู่ที่
งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
งานงานสวนพฤกษาโรงเรียนนะครับ
โรงเรียน
เป็นตัวแทนโรงเรียนนะ
ใช
บอกไว้ก่อนน้องๆก็อย่าไปบอกใครนะ
่ กี่โมง
โอเคเราเรามาดูบรรยากาศกันครับ นี่บรรยากาศ
นี่คือบรรยากาศใน ซุ้มของเรานะครับ
นี่ครับ
โรงเรียนพิชญศึกษานะครับ มามาหาเรากันได้นะครับ
ใช่ใช่ไหมกีตาร์
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรครับคุณโบ๊ท
โบก็กำลังพับผ้านะครับ
ฮะเอาผ้าอะไรล่ะ เอากระดาษนะครับ
ใช่ครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ
อ่ะเอาไป
งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ใช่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  นี่ครับดูการพับของโบ๊ทนะ
วิธีการพับของโบ๊ท
วิธีพับ
กินคนแก่
อันแรกนะคะก็คือให้พับแบบนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแต๋วแตกเดี๋ยวแต๋วแตก
ทำไม ทำไมต้องทำไมต้องนะคะ
พี่เอาผู้หญิงอะ
ก็ดูเสียงนะคะ
กระดกนิ้วก้อยขึ้น
เสียงนี้แสบตูดมากนะคะดูนะคะ
เสียวแทนเลย
อ้าว
ทำไมต้อง
แสบตูดกันเลยทีเดียวค่ะ และขั้นที่สองนะคะเราก็ต้องพับแบบนี้ค่ะ
ไหนไหนเราทำเสียงแบบนั้น
อ่าหมดแล้วฟังเสียงอีกทีฟังเสียงอีกที
และดูเสียงนะคะ
มาก่อน
อ๋อ
สูงนะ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 
เสียงนี้ทำให้ดิฉันแสบตูดกันเลยทีเดียวค่ะ
เราลองทำได้ไหมสักเอาสักล้านไลค์ไหม
แปดไลค์ก็พอ
เอาสักห้าหมื่นไลค์นะเหมือนเดิม
หนึ่งไลค์ก็พอ
เอาห้าหมื่นไลค์นะฮะผมจะ
หนึ่งไลค์ก็พอครับ
หนึ่งไลค์
ผมจะอนุญาตให้โบ๊ทมาเตะตากล้องนะครับก็คือผม
อะไร
ผมอยากถีบตากล้องมานานนะครับนี่นะครับ
ไหนครับ
กำลังเตรียมแม่งคำอยู่
พิชยศึกษาครับ
คนไหนเลียงก็เลียงที่มันจะเอาพระเทพมาวางไว้กับพื้น
เห็นไหมโดนด่าเลย โดนด่า
เขาเขาเรียกว่าสั่งสอน
อ๋อสั่งสอน
วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
โบ๊ท
ใช้คำไม่ถูกต้อง
เขาเรียกว่าพูดพูด
แนะนำ
เขาเรียกว่าพูดสั่งสอน
แล้วอ่านไม่นาน
วันนี้นะคะน้องโบ๊ทก็เหนื่อยแล้ว งั้นน้องโบ๊ทก็ต้องพูดจบคลิปครับ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้อย่าลืมเจอกันตอนเที่ยงเราจะแจกของใช่ไหมปู่
ใช่ก็ได้
เจอกันตอนเที่ยงพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกเที่ยงตรงนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้นะครับเป็นวันแจกของนะฮะ แจกของ โอ้ย เอ้ยเอ้ย เป็นวันแจกของนะ หน้าพี่เบนเนาะ
สิบรางวัลนะคะ เวลาเที่ยงตรง
ใช่เที่ยงตรง
วันเสาร์ที่ยี่สิบหก
คือวันเกิดแม่โบ๊ทเองแหละ
แล้ววันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดอะ
วันเกิดโบ๊ทเองแหละ
วันเกิดเบส
หนุกเหรอคิดว่าหนุกเหรอ
ทำไม
โอ้
เลย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง ลืมนะ